เกษตรกรในจังหวัดกันดารทางตอนใต้ของกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลโดยธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศจีนโดยมีมูลค่ารวมประมาณ 1.1 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งการพัฒนาสนามบินนำไปสู่การเวนคืนที่ดินของชาวบ้านในหมู่บ้านกำปงตาลองซึ่งพึ่งพาการปลูกข้าวเป็นรายได้รายวันกว่า 300 ครัวเรือนในหมู่บ้าน ปฏิเสธจะรับค่าชดเชยที่จัดหาโดยสำนักงานเลขาธิการแห่งรัฐด้านการบินพลเรือน ขณะที่หน่วยงานท้องถิ่นได้จับกลุ่มชาวบ้านประมาณ 30 คนจากการเข้าร่วมการประท้วงที่จัดโดยผู้อยู่อาศัยเพื่อต่อต้านการเวนคืนที่ดิน สนามบินตาคาเมาที่เป็นสนามบินแห่งที่ 2 ที่จีนพยายามจะลงทุนซึ่งมีมูลค่าประมาณ 3.8 พันล้านดอลลาร์สนามบินแห่งใหม่จะครอบคลุมพื้นที่กว่า 700 เฮกตาร์มีกำหนดแล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2565 อนุญาตให้เริ่มเที่ยวบินในปีต่อไป
លា នយន្តហោះ ដែល សាងសង់ ប៉ះពាល់ ដល់
ชาวบ้านกำปงตะลองรายหนึ่งบอกว่าโครงการสนามบินแห่งใหม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรมของผู้คน
ដីស្រែ របស់ ប្រជាពលរដ្ឋ ដែលបាទ បាន ធ្វើនេះវារយៈពេល3 ឆ្នាំមក ហើយ ហើយដល់ពេល ឥឡូវហ្នឹង
เป็นเวลา 3 ปีแล้วที่เราไม่สามารถทำนาบนที่ดินนั้นได้ในเดือนพฤษภาคมพวกเขาจะส่งรถขุดไปเคลียร์พื้นที่ทำกินของผู้คน
ពេល ខ ែ5 ហ្នឹង វាហ្នឹងក៏ ដាក់ គ្រឿងចក្រមក ឈូស ឆាយដីប្រជាជន ហ្នឹងបាន ប្រជាជន ចេះតែចាំ តវ៉ាដីវា អត់ហ៊ានធ្វើអី ទេអូន
ในขณะที่ผู้คนกำลังประท้วงพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ตอนนี้พวกเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่ 600 คน
ហើយទៅពេល ឥឡូវហ្នឹង វាហ្នឹង ក៏ដាក់ កងកម្លាំង មកហ្នឹង 600នាក់
จากกองกำลังและมีคนประมาณ 100 หรือเพียงแค่ 60 คน
ដាក់ កងកម្លាំងមក 600នាក់ហើយ ប្រជាជនតែ តវ៉ា រាល់ថ្ងៃ ប្រហែលជា
ที่จะมาประท้วงหน้าบ้านของพวกเขาทุกวัน
100នាក់ឬ50 60នាក់ដែរដែលចេះតែមកកន្លែងមុខផ្ទះខ្ញុំហ្នឹង។
ชาวบ้านรายที่ 2 บอกว่าเราได้ประท้วงเพราะสนามบินแห่งใหม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เกษตรกรรมของพวกเรา
ជំនាញ យន្តហោះ ហ្នឹង គាត់ ប៉ះពាល់ ដីស្រែ ខ្ញុំពួក ខ្ញុំ ហើយ ពួកខ្ញុំមានការ តវ៉ា
จนถึงอาทิตย์นั้นเราไปประท้วงและแสดงตำแหน่งที่ดินของพวกเราให้ตำรวจ
ដល់ពេល មួយ ថ្ងៃអាទិត្យ ហ្នឹង
และนายกรัฐมนตรีได้เห็น
ខ្ញុំ មានការ តវ៉ាទៅអើយ
รายที่ 3 บอกว่าผมทำนาไม่ได้อีกต่อไปแล้วปกติจะทำนาปีละ 3 ครั้งตอนนี้เขาไม่สามารถทำนาได้เนื่องจากปัญหาน้ำท่วมได้กลืนกินข้าวของพวกเขาเมื่อก่อนจะเลี้ยงลูกง่ายจากการทำนาเพราะทำนาปีละ 3 ครั้งและไม่มีปัญหาเพราะคนในครอบครัวช่วยกันทำมาหากินแต่ทุกวันนี้มันดูเป็นเรื่องยาก ส่วนอีกรายบอกว่าการที่จะมีที่ดินทำนาแห่งนี้เขาต้องพยายามอย่างมาก
មកបាន ឈ្នះបាន ដីស្រែ ទុក ឲ្យកូន ស៊ីនេះខ្ញុំ ខំណាស់ខ្ញុំ ទិញធ្វើ កខ្ញុំ អីផង តាំងពីមុន មកខ្ញុំខំ រកស៊ីចិញ្ចឹម កូន
ในการจัดซื้อหาที่ดินจากคนอื่นและพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆของเขาเขาหวังเหลือเกินว่าจะสามารถมอบที่ดินส่วนเล็กๆของเขาเป็นมรดกให้ลูกๆแต่ละคนก่อนที่จะเสียชีวิตไป
ខ្ញុំស ង្ឃឹមថា ខ្ញុំ មានដីចែក កូនតិច តិចម្នាក់ទៅ អំឲ្យខ្ញុំ ស្លាប់ទៅអត់ មានអីចែក កូនសោះ
และสุดท้าย ก็ถูกมาแย่งที่ดิน
ទីបំផុត អស់លោក មកយករប ស់ខ្ញុំ ហើយ ធ្វើបាប ប្តីខ្ញុំ ទៀតតើ ឲ្យខ្ញុំឈឺចាប់យ៉ាងណា។
ทำร้ายสามีของเขาเขาจะทนกับความเจ็บปวดนี้ได้อย่างไร นี่คือปัญหาที่รัฐบาลกัมพูชาจะต้องพูดคุยกับชาวบ้านถึงปัญหานี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580